ก็ต้องเรียนว่าต้องขอขอบคุณ สมาคม กีฬา จักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ที่ได้มาจัด ในพื้นที่ในนี้นะครับ มีผู้ร่วมกิจกรรม เอ่ออย่างมากเลยนะครับ แล้วก็มีความภูมิใจของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ที่ได้เป็นสนามในการจัดการแข่งขัน เพื่อวัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อให้จังหวัดอื่นและทั่วโลกได้รู้จักจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับ ในการท่องเที่ยวใน วิถีชีวิต แล้วก็ต้นทุนทางสังคมของจังหวัดกำแพงเพชรให้ พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศได้รู้จัก แล้วก็ขอเชิญชวนให้มาเที่ยวชมจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เรามี สิ่งดีๆเยอะนะครับ ที่จะ โชว์โชว์แล้วก็นำเสนอครับ อย่างน้อยหนึ่งก็คลองลานน้ำตก แห่งนี้มีชื่อเสียงของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็ ถือว่าบรรยากาศแล้วก็สภาพอากาศ บรรยากาศภูมิประเทศธรรมชาติต่างๆเนี่ยสวยสดงดงามนะครับ ผมมองว่านักแข่งเนี่ย รู้สึกสดชื่นแล้วก็มีความสนุกสนานนะครับ แล้วเขาก็จะไปบอกต่อแล้วก็ขยายผลไปในผู้ที่จะได้มาเยือนมากขึ้นนะครับ